สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ พอดีวันนี้ผมกำลังมานั่งเล็งๆแล้วก็ดูมีดอยู่นะครับคุณผู้ชมก็เลยคิดว่าโอเคถ้าดูคนเดียวคงจะไม่มันนะก็เลยเอากล้องติดแบบคอเสื้อมาติดให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมผมมาเจออันเนี้ยผมก็คิดว่าอ้าวยังอยู่อีกแล้วเนี่ยปกติแล้วสื่อบาราชิเล่มนี้เวลาเข้ามาทีนึงเนี่ยมักจะออกไปอย่างไวเลยนะครับเนี่ยนะ ซึ่ง มันเป็นมีดแบบทรงเขาเรียกว่าเดบะนะครับคุณผู้ชมเป็นสไตล์แบบมีดแล่นะตัวซองเนี่ยมันจะเป็นซองหนัง PU แบบนี้ นะฮะแล้วเวลานั้นปั๊บเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้ง่ายโดยการปลดกระดุมแค่ตรงนี้ตรงเดียวเองแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ ป๊าบโอ้โหวัสดุที่ได้ เนี่ยนะครับผม ตัววัสดุที่ได้เนี่ยมันจะเป็นงานสแตนเลสที่โคตรพรีเมียมเลยเวลาใช้งานทีนึงเนี่ยมันจะมีระบบป้องกันที่กันสนิมนะครับนะ ด้านบนสรีระดูดุดันใช้ได้เลยแต่ว่ามันไม่มีคมนะ ตรงนี้เนี่ยยังคงเป็นสันมีดอยู่แต่เพียงแค่ว่ามันทำ slope มาเพื่อให้ง่ายต่อการแบบ เวลาเราแล่หรือว่าเวลาที่เราต้องการหั่นเนื้อหมูอะไรแบบนี้นะครับ ตรงปลายมันจะสามารถสอดแทรกได้ง่ายกว่านะครับ มาพร้อมกับโลโก้ของสื่อบาราชิแบบนี้ตรงบริเวณนิ้วตรงนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้มันลายนะฟังก์ชันนี้คือใช้งานได้ดีมากถ้าเราจับลักษณะนี้ปั๊บใช่ไหมครับเวลาเราหั่นแตงเนี่ย หรือว่าหั่นพวก ผักที่มันมีความฉ่ำๆน้ำอ่ะไอ้ตรงร่องตรงนี้เนี่ยจะทำให้ตัว ผักไม่ติดกับใบมีดนะตัวฉลุลายเองก็เช่นกัน ฉลุมาเพื่อป้องกันไม่ให้พวกผักต่างๆเนี่ยมันติดที่ใบมีดนะครับอันนี้คือถือว่าร้ายกาจเวอร์อยู่พอสมควรนะฮะ เนี่ยมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันช่วยได้นะใบเป็นสี two-tone ครับด้ามจับเนี่ยมันเป็นด้ามไม้ดำ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นตัวไม้ที่ย้อมเอานะคุณผู้ชมย้อมให้มันดำนะครับแต่ว่าสีที่ย้อมเนี่ยเป็นวัสดุที่สามารถสัมผัสอาหารได้นะทั้งหมดนี้เลย นะสีที่ใช้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าสัมผัสอาหารได้นะภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่แน่ใจนะไม่ค่อยแม่นแต่ว่าวัสดุต่างๆสัมผัสอาหารได้หมดเลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราจับลักษณะนี้ปั๊บ โคตรกระชับเลยนะครับสึบาราชินะ ก็เป็นโต๊ะรีวิวของ น้องอิงกับน้องใหม่นะฮะผมก็เลยแบบแอบมาดูนิดนึงว่าเป็นไงบ้างนะ <laughs> ก็ปรากฏว่า มี ของรีวิวเยอะมากนะตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมที่เชลฟ์ของไม่ค่อยมีหรือว่าน้องขายดีเกินออกที่ไหนได้มาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ อ่ะ ก็สึบาราชินะครับผมแบบนี้ให้เลยนะ เดี๋ยวจะหายไปเนี่ยบัตรเนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมบัตรตรงนี้แหละเดี๋ยวผมวางแยกไว้ก่อนแล้วกัน สึบาราชิตัว800เป็นไงบ้างมา ขึ้นงานมีดเชฟให้ก่อนเลยนั่นเนี่ย วันนี้ก็มาในมุมมองบุคคลที่1นะครับถ่ายจากมุมมองผมเองเลยทุกท่านจะได้เห็นว่าเวลา feeling ในการใช้งานจริงมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ ป๊าบเปิดกล่องมา โอ้โหมันตัวแพงนี่นะ นี่มันตัวแพงนี่นะ มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับแล้ว มีสึบาราชิอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับนะ ป๊าบ สำหรับเล่มนี้เนี่ยนะครับตรงปลายเนี่ยมันจะมีความมนนิดหนึ่ง ซึ่งมันเป็นมีดเชฟที่เอาไว้ทำงานในครัวบ้านเรานี่แหละครับ ไม้ที่ใช้เนี่ยเป็นประกับไม้แท้หมดเลยนะตัวนี้เป็นไม้แท้หมดเลยแล้วดูครับเส้นสาย อย่างหรูหราเลยทีเดียวนะครับหมุดใช้เป็น Moses pin นะครับ เป็นหมุดชนิดพิเศษที่จะมีไว้เฉพาะมีดที่มีความเป็นพรีเมียมนะครับเพราะว่าถ้าเราจะทำความสะอาดอะไรเงี้ยเราสามารถตอกหมุดตัวนี้ออกได้นะครับ แล้วก็ใบมีดด้านบนค่อนข้างทำมาดูดิบดูพอสมควรนะเนี่ยด้านล่างดูหน้าตาแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากนะครับแต่ว่าด้านบนนี่แอบแบบดุดันใช้ได้เลยทีเดียว นี่นะฮะ จากสึบาราชิเหมือนกันเอ๊ะถ้าผมลองคมสักหน่อยน่าจะดีเนาะเดี๋ยวเอากระดาษมาลองคมสักหน่อยดีกว่าครับ ได้กระดาษมาแล้วครับคุณผู้ชม เมื่อกี้พอสวิดีโอไว้แล้วก็เดินไปหยิบกระดาษมานะ ลองคมสึบาราชิทั้งทีเนี่ยก็ไม่อยากจะลองแบบธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวพิเศษหน่อยราคาที่จ่ายสูงกว่าในรุ่นทั่วๆไปเพราะฉะนั้นความคมที่ได้เนี่ยมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อนะเราก็จะลองคมมันแบบ ที่ไม่ได้ลองกับมีดเล่มอื่นแบบนี้นะครับมา ป๊าบแบบนี้เลยนะครับปกติผมจะลองลักษณะนี้กับตัวมีดที่เล่มราคาหลักพันนะครับผม อันนี้ตัวนี้แค่800บาทนะครับลองดูแล้วกันว่าทำได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูมุมกล้องชัดๆเนาะ แบบนี้แล้วก็แฟบลงไปครับ <laughs> นี่นะฮะคุณผู้ชม สะใจนะเวลาเล่นอะไรแบบนี้สนุกนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ถ้า ไม่จัดเนี่ยผมว่าน่าจะพลาดอะ ที่พลาดไม่ใช่อะไรนะครับ มีดในราคา800บาทที่ คุณสมบัติหรือแม้กระทั่งความคมเนี่ยมันเฉียบขาดเหมือนตัวหลักพันเนี่ย น่าใช้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ได้ใช้งานมีดเชฟบ่อยๆก็ไม่คุ้มนะมันเหมาะกับคนที่ทำกับข้าวบ่อยๆนะครับ ใครคิดว่าน่าจะเอาไปใช้บ่อยแล้วทุนแรงได้เยอะนะครับแบบนี้ผมว่าจบกว่า บางทีถ้าเราไม่ใช่นักสะสมเนี่ยเล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยอยู่ยาวๆเลยครับ นะได้โอ้โหได้หลายสิบปีอะนะเล่มเดียวก็ยาวๆเลย800บาทคุ้มนะฮะ แค่ปีเดียวเนี่ย เฉลี่ย ใช้ทุกวัน เท่ากับวันนึงไม่ถึง2บาทถ้า2ปีเนี่ยว่าเท่ากับเฉลี่ยวันนึงไม่ถึงบาท10ปีเนี่ยวันนึงไม่ถึง50ตังค์นิดเดียวโอ้โห คุ้มนะฮะ ใช้ได้ยาวๆมีเล่มเดียวด้วย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ โต๊ะของน้องใหม่ที่วางไว้นะฮะเตรียมรีวิว แอบมาส่องดูโอ้โหนี่สวยนะเนี่ยเล่มเนี่ย อันนี้คือเป็นมีดที่ราคาแบบ250นะค่าส่ง50บาทแต่โคตรหล่อ ผมเปิดครั้งแรกที่ผมเจอเล่มนี้เนี่ยผมแบบว่าเฮ้ย ทำไมมีดมันหล่อจังเลยวะคือหน้าตาเนี่ย มันไม่ได้ดูทันสมัยเลยนะครับหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็น vintage style ด้วยนะแต่หล่อ นะอารมณ์ประมาณว่าเป็นผู้ใหญ่ที่แบบสุขุมสุขุม นะตอนเป็นหนุ่มๆก็ว่าหล่ออยู่แล้วเงี้ยพออายุเยอะก็เริ่มหล่อเข้าไปอีกนะหล่อหนักกว่าเก่าอีก นี่คือคำนิยามของ Folding Knife ตัวนี้เลย นะแล้วตัวด้านข้างคลิปเน็บต่างๆทำมาได้สวยมาก สรีระ ออกแบบดีใส่ร่องตรงนี้นะ ไม่ได้ดูจนแบบลกตาจนเกินไปนะครับพอดีพอดีนะเนี่ย ตัวระบบ ball bearing ก็ทำออกมาได้เยี่ยมเลยนะครับส่วนรอยตัดของตัวใบมีดกับตัวด้านข้างเนี่ยแอบมีความกระด้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ยังดูโอเคอยู่นะกดจากตรงนี้ มีระบบช่วยเปิดด้วยนะครับทำให้เปิดไวมาก แล้วดูครับ หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ Folding Knife นะฮะมีร่องเลือดด้วย จับจับ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยด้านบนจะเป็นสัน slope จะเห็นได้ว่าตรงปลายเนี่ยเขาทำตัวบริเวณเส้นสายเนี่ยให้มีความแบบเฉียบขาดนะ ตรงปลายด้านบน slope เนี่ยเพื่อให้เวลาที่เราแบบเสียบเข้าไปในเนื้อหมูเนี่ย หั่นหมูมันเสียบได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะ อันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่250อ่ะค่าส่ง50บาทจบที่300แต่ว่าได้ความหล่อเลยนะฮะถือไปนี่คือโดดเด่นในสายตาของ คนที่แบบมองว่าเอ้ยทำไมใช้มีดอะไรวะเนี่ยนะครับแบบนี้ดูดีดูสุขุมเยือกเย็น ดูเป็นผู้ชายที่แบบหล่อแม้กระทั่งกาลเวลาก็เอาไม่ลงนะฮะ แบบนี้เลย ทีนี้เนี่ยก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่ผมมองว่าเวลาที่เราจะพกพาเนี่ย สักเล่มหนึ่งแล้วอยากได้แบรนด์แท้ๆคุ้มๆเนี่ยนะ ก็เล่มนี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ยของแลนก็ใช้ได้นะครับ แลนตัวดีไซน์811เนี่ยน่าจะ950นะตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เวลาพกพาไปเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวถามแม่อีกทีนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะ ไม่ข้าม950แน่นอนครับตัวนี้อาจจะถูกกว่าด้วยนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะจำราคาแม่นๆไม่ได้ ตัวนี้เนี่ยนะเวลาที่เราได้พกพาไปเวลาคุณตำรวจถามว่า พกพามีดมาทำไมนะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ตอบก็คือตอบตามที่เรานึกเลยครับเช่นสมมติว่าคุณตั้งใจจะพกมันไปตัดกล่องพัสดุก็บอกเขาไปตามนั้นเปิดกล่องตัดเชือกหรือแม้กระทั่งพกไว้ในรถสำหรับการเอาไว้ใช้นะจิปาถะทั่วไป ตอบได้หมดครับแต่สิ่งหนึ่งไม่แนะนำเลยก็คือพกไว้ป้องกันตัว ผมไม่แนะนำแบบนั้นนะครับเนื่องจากว่า มันอาจจะเข้าข่ายเป็นอาวุธได้ โดยที่กฎหมายไทยอาวุธนะครับ ที่เป็นมีดเนี่ยนะมีดแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นอาวุธนะครับไม่ถือว่าเป็นอาวุธโดยสภาพ นะ อาวุธโดยสภาพก็คือมีดที่มีหน้าตาแบบคุกคามจนเกินไป ลักษณะพวก M8 M9 อะไรแบบนี้มันหน้าตาคุกคามอย่างนั้นนะคืออาวุธแน่นอนแต่ถ้าลักษณะแบบนี้เนี่ย เราใช้เป็นการแบบเอาไว้ทำกิจกรรมทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะฮะ ตัดกล่องพัสดุอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือแจ้งคุณตำรวจได้ พกพาก็ จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับหน้าตามันจะประมาณนี้แล้วความคมของพี่ท่านเขาเนี่ยแลนเนี่ยรู้ก็อยู่แล้วอันนี้ของแท้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ของก๊อปนะ เนี่ยแลนเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันโคตรคมนะครับอย่าให้โดนมือเชียว มันทะลุเข้าไปในแบบเนื้อเยื่อเลยนะอันเนี้ย คมมากแนะนำครับแนะนำว่าถ้าสักเล่มหนึ่งถ้าคุณอยากได้ของดีและราคาไม่สูงไม่ข้ามพันเนี่ยถ้าของแท้ด้วยเนี่ย แลนเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเจ้า811ตัวนี้ นะครับ เก็บก่อน แล้วก็ มีบัคคอเงินด้วยเหรอ อะไรคือบัคคอเงินนะผมดูก่อนนะ บัคคอเงินกับเจ้า บัคคอทอง <laughs> เงินกับทองอันนี้มันโง่เฮงหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมลองดูสิเป็นไงบ้างอ่ะดูเงินก่อนแล้วกัน ป๊าบนี่ บัคคอเงินนะครับฉลุด้านบนเหมือนกันมีความดิบมีความ dark มีความบู แล้วก็ด้านข้างเป็นประกับไม้นะพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคลิปเหน็บ แบบหรูหราหมาเห่านะ หน้าตาดีใช้ได้นะทำไมมีดวันนี้มันดูหล่อเป็นพิเศษเลยเนี่ย คลิกมาปั๊บ โป๊ะโอ้โหใบมีดก็หล่อ นะ อันนี้เหมาะกับคนเท่ๆคูลๆนะฮะ สำหรับเจ้าบัคตัวนี้นะใช้ได้เชียวแล้วก็บริเวณตรง แน่นนะแน่นแน่นแน่น ไม่ย้วยไม่ยวบนะลองดูสินะคอเงินกับคอทองหรือเปล่าเนี่ย เขาเรียกว่าสายมูเตลูนั่นไง <laughs> คอสีทองจริงด้วยฮะ นี่ มันสายมูชัดๆนะ สายแบบ สวยไปอีกแบบครับคอสีทองตรงนี้ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ทองคำแท้นะคุณผู้ชม มันจะเป็นแค่เคลือบสีทอง ซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะเรียกกันว่าจะบักคอทองเหลืองคอทองเหลืองเพราะหน้าตาเหมือนพวกสีทองเหลืองผมก็เลยเรียกแบบนั้นแล้วเวลาลูกค้าสั่งก็จะสั่งแบบนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรครับ บอกแบบนั้นก็ได้นะเราเข้าใจตรงกัน ก็พอแล้วนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นการเคลือบสีทองนั้นตัว body มันจริงๆเป็นงานพวกสแตนเลสนะเปิดออกมา โอ้โห มันสวยใช้ได้เลยเนี่ยนะฮะนี่ เล่มละ250ครับไซส์เท่ากัน weight เท่ากันเลยแต่กล่องหรูไม่เท่ากันนะไอ้บัคคอสีทองเนี่ยกล่องหรูกว่านะครับ250 บาทครับต่อ1เล่มมีค่าส่ง50 บาทนะครับ ต่อการจัดส่ง1ครั้งคุณผู้ชมสั่งกี่เล่มก็ได้ครับเสียแค่50 บาทนะค่าส่งอ่ะที่เหลือค่าของก็จ่ายตามจริงนั่นแหละครับ เพราะว่าผมไม่ได้บวกเพิ่มนะต่อการส่ง1ครั้งนะ ครั้งนี้คุณซื้อเล่มเดียวคุณก็จ่ายแค่50 บาทซื้อ10เล่มก็จ่ายแค่50บางอย่างที่เป็นส่งฟรีก็ไม่ต้องจ่ายค่าส่งจ่ายค่าของอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็สั่งทีนึงหลายๆเล่มจะคุ้มกว่านะคุ้มค่าส่งกว่า จริงๆค่าส่ง50 บาทที่เอาไม่อยู่แล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าทำประกันด้วยอะไรด้วยเนี่ย เอาไม่อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราก็ถัวเฉลี่ยเนาะเอากำไรบางส่วนที่ผมควรจะได้เนี่ยว่าจ่ายค่าส่งช่วยๆกันไปนะครับ ขนาดเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันจะมีแวต 3% ด้วยนะครับ ของทางขนส่งนะครับผมก็ไม่ได้บวกเพิ่มเนี่ย เวลาคนอื่นเขาเก็บเนี่ย80 บาทอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้บวกเพิ่มนะไม่ใช่ว่าร้านเราดีกว่าเดิมหรอกครับเพียงแค่เราบริหารจัดการได้นะ ทุกคนก็อยากทำได้แต่ว่าเราก็บริหารจัดการให้ได้ก็พอนะครับนี่นะ ประมาณนี้โอ้โห มีหวีจับจ้าบด้วยนะ นี่น่าจะตัวละ100น้องเนี่ยนะฮะมีค่าส่ง50นะครับแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับถูกใจอันไหนก็บอกได้ มับเข้าให้ ซามูไรเดี๋ยวขอดูสักหน่อยสิเป็นไงบ้าง ลองดูสักหนึ่งเล่มแล้วกัน โอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์ฮะ โอ้โห นี่ร้านเราซามูไรสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฝักเนี่ยเป็นกราฟิกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นฝักไม้ด้วยนะเป็นไม้แท้นะครับแต่ว่าบริเวณด้านนอกเนี่ย หุ้มด้วยงานกราฟิกอีกทีนะครับ เชือกถักซาจิโอ แบบเนียบเนียบ สะอาดมากนะเล่มเนี่ย เป็นเท่าไหร่เนี่ย 2,100 เหรอ ซื้อบะฉลุลายมังกรแค่นี้ 2,100 เหรอเหล็ก 1060 นะครับผมแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ 1060 2,100 ก็ ราคาไม่ถูกเกินแล้วก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ แต่หนังกระเบนที่ได้เป็นหนังกระเบนเทียมนะครับเคยใช้หนังกระเบนแท้แล้วตอนที่ผมเล่นงานมีดนะครับหนังกระเบนแท้มันก็ให้อารมณ์ความรู้สึกดีนั่นแหละครับแต่ว่าคนที่ไม่ชอบอะไรตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับหนังกระเบนแท้นะ แต่มีของแท้ย่อมดีกว่านะครับแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะแต่เนี่ยเป็นหนังกระเบนเทียม นะรักโลก ครับแล้วก็ไซส์เนี่ยเป็นไซส์ขนาดคาตานะ โอ้โห ฮาร์มอนเทียมนะครับเหตุผลที่1060เนี่ยใช้เป็นฮาร์มอนเทียมเพราะว่าใช้ฮาร์มอนแท้ไม่ได้ถ้าฮาร์มอนแท้แล้วใบมีดจะเปราะนะฮะ ถ้าเป็นฮาร์มอนแท้ตั้งแต่ เหล็กสปริงขึ้นไปทำได้เหล็กสปริงเหล็ก T10 ขึ้นไปได้แต่1060ฮาร์มอนแท้เนี่ยก็ทำได้นะไม่ได้ผิดอะไรแต่มีดเปราะนะครับบางทีไปหัดลองออกกำลังกายฟันกับต้นกล้วยเนี่ย นะมันก็เปราะเกิน ก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวหักนะฮะลองเลือดอย่างยาวเลยครับเล่มนี้อ่ะไอ้จำมังกรแดงตัวนี้ 2,100 คุณผู้ชม ชอบถูกใจก็ติดต่อได้เลยครับ ซามูไรผมไม่สั่งเยอะหรอกครับจะสั่งมาแค่อย่างละหนึ่งเล่มเท่านั้นนะฮะเพราะว่า เยอะเกินกว่านี้ก็ ติดไม้ติดมือนะลำบาก เล่มไหนโอ้โหสวยเช้งกระเดะทั้งนั้นเลยฮะนุ่น อันนี้ฝักไม้เมเปิล นะ 2,300 เส้นฝอยทอง เนี่ย นี่มัน 2,000 กว่าหมดเลยแล้วเนี่ยไม่แรงเท่าไหร่นะเนี่ยนะครับ 2,300 3,500 อันนี้มันทำจากอะไรเนี่ยเอาหนังกระเบนแท้เอามาดูสักเล่มดิ หนังกระเบนแท้ไม่ได้รีวิวซามูไรนานมากครับ นี่ความสุขผมเลยเนี่ย <laughs> ตอนแรกจะมาตรวจงานพนักงานนะฮะปรากฏว่ามาเจออ่ะรีวิวก็ได้นะนี่ หนังกระเบนแท้ฟอกสีแดงนะครับ แล้วก็บริเวณซือบะดอกไม้นะฮะ แล้วเชือกถักซาจิโอะนี่เขาจะเหลืองแข่งกับจีวรพระหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็สวยดีนะ สวยดีฮะ ลายฝอยทองสลัดสีสีเนี่ยมันมีความเป็นมิตินะครับถ้าเราลูบไปเนี่ยมันจะมีความนูนๆอยู่ นะจะมีความนูนๆอยู่ แล้วก็ สัมผัสได้ถึงศิลปะ มันนูนๆนะครับไม่ใช่กราฟิกนะอันนี้เป็นการแบบใช้สีสลับไปนะครับก็สวยดีเหมือนกันฝักไม้นะครับไม่ใช่พลาสติกนะ ตัวนี้น่าจะเป็นเหล็ก T10 แท้แล้วเนี่ย นี่นะ จะเป็นเหล็ก T10 แท้นะเดี๋ยวลองดูก่อนนะเชือกถักซาจิโอก็จ้าบด้วยอะไรด้วย ป๊าบ ฮาบากิทองเหลืองครับเหล็ก T10 แท้ๆเลยครับใบกิ้งเกลี้ยง นะฮะโอ้โหตรงปลายมี เขาเรียกว่าดาบแว้งเลยเหรอเนี่ย ตรงปลายสัน slope ด้วยนะครับ ไม่น่า slope เลยอย่างนี้ก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าพอ slope ปั๊บดูดุไปเลยครับ ดูไม่เป็นมิตรเลยนะ ดูไม่เป็นมิตรเลยดูดุไปเลยฮะโอ้นี่ก็ร้ายเหมือนกันนะแต่คมกิ๊บเลยนะครับระวังให้ดีด้วย คมแข็งโป๊กเลยนะครับอันเนี้ยความแข็งใช้ได้เลยเพราะฉะนั้นมันจะกินกระดาษได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ โอ้โหว่าไม่ดีมันก็ดีอยู่นะเนี่ยอย่าให้โดนนิ้วเชียวนะครับอย่าให้โดนนิ้วเชียวนะ โอ้ร้ายไว้ตัวเนี้ย ฝักไม้แท้ด้วยนะครับ คาตานะเนี่ยมันจะมีความยาวประมาณสัก105เซนนะครับ อยู่ประมาณนี้ ป๊าบไล่ไปอ่ะฝอยทองก็สวย นะถัดมาด้านล่างนี่อะไรเนี่ย ปั๊บ มีซองผ้ามีน้ำยาให้หู 4,000 กว่าเลยฮะแผงอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ <laughs> โอ้แผงอะไรเนี่ย อันนี้ 3,500 นะไอ้เจ้าฝอยทองตัวเมื่อกี้ 3,500 อันนี้ 4,500 นี่แพงอะไรเนี่ยแต่เชือกเขาร้ายกาจนะเชือกจะยี่ห้อดีกว่านะครับจะสังเกตได้ว่าเชือกทั่วไปเนี่ย จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจะเป็นแบบธรรมดาแต่อันเนี้ย ถักแน่นๆเลยนะครับถักแน่นๆถักเนียบๆแหม่ดูฮะ โอ้โห กระชากใจกระชากใจแล้ว ดูครับซือบะผมว่าเล่มนี้จะแพงสุดในร้านแล้วมั้งเนี่ย ซือบะ หลายก้อนเมฆนะครับเล่มนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ซากาโมโต้นะฮะ หนังกระเบนแท้ด้วย ไม่ฟอกสีเลยสีแบบธรรมชาติ กันกระแทกแบบลายก้อนเมฆนะฮะ เดี๋ยวลองดูสิ ปั๊บเข้าให้โอ้โหใบเต็มฮาร์มอนแท้ ใบเต็มและฮาร์มอนแท้ ฮาร์มอนลายไฟด้วยนะครับ ใบเต็มและฮาร์มอนแท้แบบนี้น้ำยาช่ำๆโอ้โหโดนมือนี่มันจะนิ้วหลุดกระเด็นไปด้วยมั้งเนี่ยระวังระวังนะครับระวังด้วยนะ ฮาร์มอนแท้นะครับเดี๋ยวนะผม กล้องไม่โฟกัสจะไปโฟกัสไฟเฉยเลยนะฮะไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยกล้องเนี่ย <laughs> โอ้โหกินกระดาษแบบ เอา น้ำยาชุ่มๆฉ่ำๆด้วยนะฮาบากิเป็นทองเหลืองนะครับ จากซากาโมโต้นะเก็บก่อน อันตรายเกินไปแล้ว มับเข้าให้ นะ มีกล่องบุผ้าไว้ให้นะครับ กล่องใส่อย่างจ้าบเลยไม่ต้องห่วงนะครับมีเก็บดีๆได้เลยนะ ที่เหลือก็น่าจะ 2,000 หน่อยๆพันกว่าๆไม่มีแล้วมั้งเนี่ยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนด้านบนนี่ก็เป็นแถบเลยนะเตรียมรีวิวนะครับผมตะขอสับช้างยังอยู่เหรอเนี่ยโอ้โห ตะขอสับช้างเนื้อโคชกุดนะครับ 1,500 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะอันนี้เป็นของ เหล็กเก่านะครับแต่เอามาใส่เป็นไม้ไผ่เปลงนะเป็นมงคลเหมือนกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ก็ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับบ้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ